หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภี
หากองค์หญิงเห็นข้าเป็นเพื่อน องค์หญิงก็ต้องสาบานว่าจะไม่บอกความจริงกับใคร ไม่แพร่งพรายบอกเออ
ต้องสาบานว่าจะปิดบังความจริงของเราเอาไว้
สาบานว่าจะต้องปิดบังความจริงของเราเอาไว้ ไม่แพร่งพรายบอกใคร
เออได้
ข้ายังไม่อยากตาย ข้ายังอยากมีชีวิตอยู่ หากองค์หญิงเห็นข้าเป็นเพื่อน องค์หญิงก็ต้องสาบานว่าจะไม่บอกความจริงกับใคร
ว่าจะปิดบังความ
ว่าจะปิดบังความจริงกับว่าจะปิดบัง
ความจริงเรื่องของเราเอาไว้
จริงเรื่องของเราเอาไว้
ไม่แพร่งพรายบอกใคร
ไม่แพร่งพรายบอกใคร องค์สาบาน
สาบานว่าจะปิด
จะปิดบังความจริง No
ปิดบังความจริงเรื่องของเราเอาไว้
สาบานว่าจะปิดบังความจริงเรื่องของเราเอาไว้ ไม่ให้แพร่งพรายบอกใคร
ร้องไหม
Oh my god.
เช็ดตาดีๆ
เช็ดตาดี
ทำตาดีๆ
ทำตาดีๆตาบวมแล้ว
เขาทำตา
โอ้
โอ๊ย
เช็ดตาเช็ดตา
เดียวเท่านั้นข้าก็จะได้ครอบครองชายในฝันของข้าแค่ก้าวเดียว
เพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นข้าก็จะได้ครอบครองชายในฝันของข้า
ไหนนะคะ
มา
ยังรู้ว่าข้าไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริงหรอเนี่ย
ไปเดินไปนู่นไป
ถ้าพวกมันจับ
พูดไปเรื่อย
ถ้าพวกมันจับได้ขึ้นมาข้าจะทำยังไงโอ้ยโอ้ย
ไปเดินไป
ไปออกมาเลยข้าควรทำยังไงโอ้ย
ได้กล้องอยู่นั่นแหละได้ได้อยู่นี่รับนี่
ข้างามขนาดนี้ข้างามขนาดนี้
ข้างงามขนาดนี้ก็ไม่ได้ด้วย
ข้างาม
ไม่พูดสักทีก็
ข้างามขนาดนี้
เดินไปเรื่อยข้างงามข้างงามมีเริ่มต้นใหม่
ถนนหมด
หากพวกมันจับได้ขึ้นมาข้าจะต้องทำยังไงโอ้ยควรข้าจะควรทำยังไงโอ้ยข้าควรทำยังไง
องค์หญิงสโหนน้อย เออ
อ้าวอ้าวอ้าว เมื่อกี้นายท่านยังบอกว่าตัดใจจากองค์หญิงอยู่เลยพี่สม
ตัดได้ก็ต่อได้เว้ยชด เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องตาม ปล่อยให้เขา
อะไร
ศูนย์ส่งเสริม
เออ
ไงล่ะ
ศูนย์ส่งเสริม เสริมบทตลอดดิ เสริมแล้วก็ไม่ขาด
ไงล่ะ
เมื่อกี้นายท่าน
นี่จะพูดถูกปาก
ตาล็อกแรกตาอย่าล็อกแรกตาอย่าล็อกแรก
มองมองมองเพราะมองไม่มองตามเขามองไปนู่นเลยมองหัวพี่นี่ก็ได้มองจุดเดียวโฟกัสหากิ่งไม้กิ่งที่สามร้อยเก้าสิบนู่นน่ะ เออ
เอามาอีกที เร็วๆหน่อยมองมองฟุบฟุบฟุบแล้วนั่งเลย
หา
โอเค
ชาย
องค์หญิงสโหนน้อยพระเจ้าค่ะ
มีอะไรกับท่าเอ้ยข้าขอโทษค่ะข้าเออ
มีอะไรกับข้าใน
มีอะไรกับข้าใน
ได้ยินเสียงเขาบอก
ข้าไม่ใช่
ข้าไม่ใช่องค์หญิงสโหนน้อยต่างหากความจริงแล้วขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
ความจริงแล้ว
ความจริง
เลิกเรียกข้าว่าองค์หญิงสักที
เลิกเรียกข้าว่าองค์หญิงสักที
เกียรติข้า
เลิกเรียก
เลิกเรียกข้าว่าองค์หญิง
ความจริง
ความจริงแล้วข้าคือองค์หญิงสโหน
ข้าไม่ใช่
ข้าไม่ใช่เอ้ย What? I'm sorry. What the hell?
เลิกเรียกข้าว่าองค์หญิงสักที
เด็กดีเนี่ยไปโดนเดี๋ยวเดี๋ยวพิราบพิราบพยายามวิ่งมานี่ดีไปถึง พิราบพิราบ บอกพี่ด้วยพี่
ลาบ กราบทูลนะพระเจ้าค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไอ้เดี๋ยวพิราบ เอายังไงดีไอ้บอยไม่ได้บอยเอาไงดีวะ เด็กดีเป็นเด็กดีเป็นค่ะ ปึ๊บปึ๊บจะไปนี่ปึ๊บปึ๊บ ทำได้ไปปึ๊บมาขวาเลยไม่ต้องมาขาปึ๊บปึ๊บตามมาปึ๊บ บันไดเนี่ยเดี๋ยวพอเวลาเขาลงมาแล้วได้แบบ ค่อยๆถอยไปเรื่อยแล้วแบบเอายังไงดีวะยังไงดีช่วยคิดหน่อยสิใช่อะไรก็ว่าไป
เป็นขนาด เราจะถ่าย
พี่ลาบพี่ลาบ ช่วยพี่ด้วย พี่ไม่อยากพบองค์หญิงสโหนน้อย
โอ้ยตัวใครตัวมันเถอะพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่เคยมีพระคู่มั่นก็เลยไม่รู้จะช่วยเสด็จพี่ยังไง
พี่ลาบพี่ลาบอย่าทิ้งพี่
งั้นหม่อมฉันขอไปหารือกับเสด็จพ่อก่อนได้ความยังไงแล้วจะรีบมาแจ้ง
จับด้วยนะจับ ต้องไปเราก็ต้องรีบคว้า
ไม่ได้
ทุกที่เลย
ตลอดเลยเราไม่อยาก เขาปล่อยมันไปเลย
ปล่อยไปพอปล่อยแล้วจะไปไงเขาวิ่งออกนอกเฟรมแล้ว
เด็ดพี่เพคะรอข้าก่อน เด็ดพี่
ทัน
เก่งเก่งเก่งกลางก่อนลอยเขาวิ่งมาใกล้ๆแล้วเราก็ขยับ
ถ้าจะปีนออกคือของกว้าง
เราจะถึงตัวแล้วเราค่อยปูด
เด็ดพี่เพคะ รอข้าด้วย
กล้องพีท
แขนปุ๊บปุ๊บตบทีปุ๊บหันมาปุ๊บ เออ
แบบไร
ดึงมา โอ้ยองค์หญิงจะมาคุยอะไรตอนนี้
โตแล้วมั้ย
เพคะ
สามสอง
เด็ดพี่เพคะ
ลงมาก่อนลงมาก่อน ลงมาก่อน
โอเคโซลง and then ก็พูดนะคะโอเคค่ะ
สามสอง
เด็ดพี่เพคะ
อีกที ไหมคะมองมองแล้วลงเลย
สามสอง
เด็ดพี่เพคะ เออเออโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องโยกนี่เลยระยะมาเดียวเลย
พี่เพคะ เด็ดพี่เพคะ
มอง หน้าหน้าไม่ต้องโยกไปมาหน้าไม่ต้องโยกนิ่งๆเลยมองจุดไหนจุดนั้นเลย
ลิ้นไก่ลิ้นไก่ เอ๊ะ
เงยหน้าขึ้นหน่อยเงยหน้าขึ้นแล้วมองอะไร
น่าจะพบปาก
อะไรมองนั่นเลย
อาปากสิ
เงยหน้าขึ้นนี่หน่อย
เงยหน่อย
เออไม่เห็น อายเงยหน่อยนาย เงย เงยเออ
เอ๊ะ อ่า สี่สามสอง
เด็ดพี่เพคะ
เล่นต่อ
แล้วก็เล่นต่อ แล้วเล่นต่อ แล้วก็ไปไม่ได้ไปที่
พยายามจะก้มมาเงยเงยเงยขึ้นหน่อย
มองค้าสุดเสียงแล้วก็
สุดท้ายก็ออก
แล้วก็ปิดปาก
อ่า
เหมือนเดิม
เด็ดพี่เพคะ
แล้วก็มอง สามสอง
เด็ดพี่เพคะ
อีกที
เล่นต่อให้หน่อยดิ
บอยบอยบอย
ผักคือผักอะไรก็ได้ที่ไปอย่างที่มาครับ หนีปุ๊บแล้วก็แบบ
<laughs>
เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะ รักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอม นี่ก็พยายามเอ้ยมาแล้วกูจะไป ไม่ยอม เปิดเพลงมาฟังมั้งเลย
เดี๋ยวเขาขึ้นรถก่อนโต๊ด
ท่อนหนึ่งอ่ะตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็เฮ้ย หนีออกไปปุ๊บแล้วนี่ก็ตามไปอีก มีพยายามถอยถอยถอยจะไปปุ๊บปุ๊บ มาขวางหน้าปั๊บ เราเนี่ยจะต้องแบบว่าสงวนความเป็น เป็นคนดีอ่ะนึกออกว่าเป็นพระเอกอ่ะคือแบบว่าเราเนี่ยตกลงเขาไว้แล้วว่าเขามาช่วยเราเฮ้ยเราเราจะรักคนที่ที่เขามานั่นเรานะมันไม่ตรงปกของเราอ่ะนึกออกป่ะเราก็แบบจะไปแบบเฮ้ยจะไปอะไรมันก็ไม่ได้เราก็ต้องแบบ ให้กูคิดก่อนนะคือนึกออกป่ะมันก็ต้องแบบดูคนดีอ่ะมันก็ต้องแบบเหมือนจะมาจะตัดรอนเขาก็ไม่ได้เราก็ต้องแบบ เอ้ยกูจะเอาไงดีวะไอ้นี่มึงช่วยกูหน่อยสิเออไอ้นี่มึงอะไรอย่างเงี้ยมัน เฮ้ยมาแล้ว โอ้ย นี่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หน้าไม่ได้อะไรเลย มันนี่จับ หลบไปนู่นอยู่ เราเล่นได้เราก็เล่นไปไอ้เราก็ เฮ้ย มาแล้วกู จะวิ่งหนีมันก็ทุเรศนึกออกปะแล้วก็เอออืมเออ ตบแซงมาแล้วก็เออเออพี่ เออ
ดึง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 
เออ
จะไป
ทางช่วยกูด้วยสิโว้ย เอ้ย
ไป
ปั๊บระบาด มาอีกแล้ว
แค่นี้พอนะน้องแอน
พี่เออ
พี่เพคะเด็กพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างนี้ยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเนี้ยไม่ได้บุญคุณคำขอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำยิ้มหน่อยเก่ง แม่ข้าวเหนียวหนึ่งที่รักไม่ลง
บอกมา
สุดท้ายเขาออก
เลยนะอย่างนี้เลยนะ เด็ดพี่ไหมคะเด็ดพี่ไหมคะ ไอ้บ้า
ลืมกลาง
ไม่เป็น
เก่ง
ยิ้มหน่อยรักษาน้ำใจเขาหน่อย
เป็นเป็นตุ๊กเท่งเป็นตุ๊กเท่งเลย
มันต้อนไก่เว้ยไก่คอกเมื่อกี้
ไอ้เก่งเก่งให้มันดูแมนหน่อยเด่นนี่มันดูแบบก้าวขาเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยคือแบบไปเอาคือเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เลยแล้วก็ก้าวให้มันยาว
บ้างไอ้จกมาบ้าง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแค่ทักให้ตาย พี่คะเด็กพี่เพคะต้องรักเวลาหมดใจ
คืออย่างเงี้ย
รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอม
มาอีกมาอีกใครอ่ะ เฮ้ยเออ เออ เนี่ยมันต้องเล่นแต่ที่หนูยืนยืน ยืนดูเขาอย่างนี้เฉย
ใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ไม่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 น่าบึ้งไม่น่าบึ้งแต่แบบ ยิ้มตลอดเออ
เด็กพี่คะ
ต้องยิ้มยิ้มตลอดพอเขาผลักก็วิ่ง หนูเอออย่าอย่าหน้างออย่าหน้างอมากนะเพราะเขาผลักออกไปก็อุ้ย แหม เนี่ยต้องมีจริตอย่างนี้เยอะๆอย่าหน้างออันนี้มันมันต้องโชว์ความสวยเราต้องแบบมีจริตจากด้านส่วนเก่งอ่ะมันแตะอ่ะแตะแค่เนี้ย หนูอาเกาะคอมาแตะแค่เนี้ย แล้วน้องก็เอามือออกเอง หนูอาเกาะเกาะแล้วอืมดักขืนไว้ขืนไว้จะล้อมโน้มคอโน้มคอเลยอย่างเงี้ยอืม แล้วก็มองแล้วมีความ คือให้มันมีสรีระ ให้มันในนี่หน่อยอ่ะตะกี้หนูยืนมองแบบธรรมดาปกติมันเลยดูแบบไม่มี ไม่มีไม่มีอารมณ์ร่วม อะไร คิดตลอดเวลา ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไร ไม่เอาดีกว่าไปดีกว่ามันจะได้ดูมี อะไรหน่อย เอามา อีกรอบนึงอ่ะ
พูดอย่างเงี้ยไม่ได้
เพราะพี่เขาไม่กันเราจูบเลย เออโน้มเออเอออุ้ยอุ้ย เออเออระวังระวังจะเป็นตัวเยอะนะเป็นตัวเออเยอะเอาลักษณะอารมณ์ของ feel ของหน้าตาให้มากที่สุดนะลูกนะ อ่ะมาอีกทีนึงนะ
ซับเหงื่อซับเหงื่อ
จะ กล้าเล่นกล้าทำกันมันจะได้ไม่เหนื่อยแล้วมันจะได้ดูแบบว่าออกมาแล้ว perfect อ่ะมันโอเคอ่ะนะ ยังเดินอย่างนี้อยู่เลยนะเก็บเก็บแขนอยู่เลยนะ แน่หนูยังเดินอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เด็ดพี่ไหมคะ
องค์ราชาติราชกิจองค์หญิงจะตามไปเลยพระเจ้าค่ะ เออ เออ
โอ้ย
เออองค์หญิงเออเออ
เฮ้ย
ปัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรส้นเท้ามีถลอกหมดแล้ว
ไป
ฮัลโหล
หวยเหรอ
เป็นไงดีไหม
เกือบทำพี่บอยตก หัวทิ่มใส่ก้น
โอ้วันนี้เราตามจับคนรักเราได้แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว เราตาม boyfriend ของเราได้แล้วนะคะแฟนของเรา พี่เก่ง มานี่ No my husband แฟนของฉันมานี่
แฟน
อันนี้แฟนของฉันเองใช่ไหมเราเป็นแฟนกัน
ใช่
ใช่
เป็นคู่มั่นครับ
ใช่แล้ว
ตามจับได้แล้วตามจับได้แล้ว
นี่ไง
ให้ท่านผู้ชม
อุ้ยอ๋อแล้วเธอต้องให้เราสิ
บอกให้ผู้ชมรู้ไม่ใช่ว่าต่อไปเป็นยังไง
แต่งงานกับข้าไหม
อุ้ย พี่คะ ขอบคุณนะพี่คะ อย่าลืมไปดูกันนะคะเราก็จะแต่งงานกันแล้วนะคะ
ฝากด้วยนะครับ ดูว่าเราจะได้อภิเษกกันไหม
ติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะทุกคนเราไม่อยากสปอยแล้วนะคะอย่าลืมไปดู บ๊ายบายรักนะคะ
เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม